มองตากันก็รู้ใจกัน ตัวอาจจะห่างกัน แต่ว่าใจไม่เคยห่าง Hi everybody กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้โรซี่มีคำคมดีๆ ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับความมิตรภาพของเพื่อน แล้วความมิตรภาพของเพื่อน ภาษาอังกฤษคือ friendship นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาคำคมนี้ไปเป็นแคปชั่นต่างๆในโซเชียลได้เลยค่ะ เรามาเริ่มคำคมแรกคือ A friend listens to what you say. A best friend listens to what you don't say. ช้าๆ A friend listens to what you say. A best friend listens to what you don't say. ซึ่งมีความหมายว่า เพื่อนฟังในสิ่งที่คนพูด แต่เพื่อนรักฟังในสิ่งที่คนไม่ได้พูด ประมาณว่าไม่ต้องพูดก็รู้กัน คำคมที่สองคือ My best friend and I can communicate just with facial expressions. ช้าๆ My best friend and I can communicate just with facial expressions. ก่อนที่โรซี่แปลคำคมนี้เป็นภาษาไทย โรซี่ขอสอนสองคำศัพท์ คำแรกคือคำว่า communicate ช้าๆ communicate communicate คำนี้แปลว่า สื่อสาร แล้วเรามีคำว่า facial expressions ออกเสียงว่า facial facial expressions facial expressions คำนี้แปลว่า สีหน้า แล้วถ้าเราแปลคำคมนี้เป็นเต็มประโยค คำนี้ก็แปลว่า เพื่อนรักและฉันสามารถสื่อสารกันได้ แค่ใช้สีหน้าก็พอ ประมาณว่า มองตากันก็รู้ใจกัน คำคมที่สามคือ Friends can be new, friends can be old, all of them are precious as gold. ช้าๆ Friends can be new, friends can be old, all of them are precious as gold. ก่อนที่โรซี่แปลประโยคนี้เป็นภาษาไทย โรซี่ขอแปลคำว่า precious ออกเสียงว่า precious precious คำนี้มีความหมายว่า ล้ำค่า หรือมีค่า คำคมนี้เลยมีความหมายว่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ หรือเพื่อนเก่า เพื่อนทุกคนก็มีค่าเหมือนกับทอง คำคมที่สี่คือ I don't know what's tighter, our jeans or our friendship. ช้าๆ I don't know what's tighter, our jeans or our friendship. ก่อนที่โรซี่แปลคำคำนี้เป็นภาษาไทย ขอแปลคำว่า tight ออกเสียงว่า tight คำนี้มีความหมายว่า แน่น หรือสนิท คำคำนี้เลยมีความหมายประมาณว่า ฉันไม่รู้ว่าอันไหนสนิทแน่นกว่ากัน ระหว่างกางเกงยีนที่ใส่ หรือความมิตรภาพที่เหนียวแน่นของเรา คำคมที่ห้าคือ A loyal friend is worth more than a thousand fake ones. อีกรอบหนึ่ง A loyal friend is worth more than a thousand fake ones. ก่อนที่โรซี่แปลคำคำนี้เป็นภาษาไทยขอสอนสองคำ คำว่า loyal กับ fake คำว่า loyal แปลว่า ซื่อสัตย์ แล้วก็คำว่า fake แปลว่า ปลอม คำคำนี้เลยมีความหมายว่า เพื่อนซื่อสัตย์หนึ่งคนมีค่ามากกว่าเพื่อนปลอมๆหนึ่งพันคน คำคมสุดท้ายเป็นคำคมที่โรซี่ชอบมากที่สุด นั่นก็คือ True friends are never apart. Maybe in distance, never in heart. อีกรอบหนึ่ง True friends are never apart. Maybe in distance, never in heart. คำคำนี้มีความหมายว่า เพื่อนแท้ไม่มีวันห่างกัน ตัวอาจจะห่างกัน แต่ว่าใจไม่เคยห่าง ครบหกคำคมเรียบร้อยแล้ว วันนี้โรซี่อยากให้คุณผู้ชมบอกโรซี่ว่าชอบคำคมไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด share และกดติดตามครูโรซี่ British English แล้วก็ YouTube Rosanna Marshman ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.